สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ นี่คือวัดมหาธาตุ ที่ลพบุรีครับ สำหรับประวัติความเป็นมาของวัดมหาธาตุผมก็ เพิ่งจะทราบเดี๋ยวนี้เองว่าเป็นมายังไง และก็เพิ่งรู้ด้วยว่ามี
สวัสดีครับจุดที่ผมกำลังเดินเข้ามานี้ก็คือ ยังไม่รู้จักชื่อเลย อันนี้คืออะไรพี่
อ๋อพระศรีมหาธาตุค่ะ
อ๋อนี่วัดพระศรีมหาธาตุเหรอวังพระนารายณ์ไปทางไหน
อ่า อ๋อ
วังวิชาเย็น
ซอย จะจะจะมารถเหรอคะมารถ
ไม่ไม่ผมจะเดินไปครับ
เดินไปทะลุไปข้างหลังนี่ก็ไปเจอวังเลย
ก็เดินอ้อมนี้ก็ถึงหมดเลยเนาะ
จ้าถึงไปนู่นเลย
อันนี้เท่าไหร่ครับยี่สิบใช่ไหมคนไทย
ค่ะคนไทยสิบบาท
สิบบาทแล้วโอเค
แล้วอายุเท่าไหร่ละคะ
ผมอายุห้าสิบห้าแล้วครับ เพราะอันนี้เป็นวัดมหาธาตุครับผมก็มาเที่ยวไม่มีข้อมูลเหมือนกัน
บาท ค่ะ อ๋อจ้ะ สแกน คิว อาร์ code ดูได้ค่ะ
ครับ
วังก็เดินทะลุประตูหลังไปก็จะเห็นกำแพงวัด
ครับ
แต่ถ้าเป็นในบ้านวิชาเย็นก็ต้องเดินไปหน่อย
เมืองเก่านี่มีวัดมหาธาตุทุกที่เลยเนาะ
ค่ะ
ทุกที่ต้องมีวัดมหาธาตุ ชื่อเป็นมงคลสมัยนั้นมั้ง
ค่ะ
<laughs> ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อันนี้คือวัดมหาธาตุครับผมก็ไม่รู้หรอกเมื่อสักครู่นี้อยู่ เนี่ยตรงข้ามสถานีรถไฟลพบุรีครับถ้าใครไม่เคยมาไม่เคยเห็นสถานีรถไฟก็ ไปดูนะครับเพราะว่า ผมไม่เคยเห็นไม่เคยมาจริงๆครับจุดนี้ แล้วก็ ผมก็ไม่รู้เพิ่งทราบจากน้องคนเมื่อกี้คือวัดมหาธาตุเดี๋ยวผมจะเดินไปดูข้างในด้วยกันความเป็นมาประวัติของวัดเดี๋ยวผมจะไปดู อันนี้ก็คือแผนผังในวัดมหาธาตุนะครับ ก็มี ตำแหน่งเจดีย์หมายเลขหนึ่งสี่หกสิบสามสิบสี่ครับที่ลายล้อมอยู่ทาง ด้านภายในบริเวณวัดนี้มีเนื้อที่ยี่สิบไร่ครับจากการอ่านเมื่อสักครู่นี้วัดนี้สร้างก่อนอยุธยาประมาณร้อยปีครับ แล้วก็พระมหาจักรพรรดินี่ก็เคยมาบูรณะ ที่วัดนี้และต่อมาสมเด็จพระนารายณ์ที่ว่าจะมาสร้างเมืองลพบุรีก็มาบริบูรณะต่อครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูภายใน เจดีย์วัดมหาธาตุครับ อันนี้คือวัดมหาธาตุลพบุรีนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเดินเข้าข้างในแล้วนะครับ เป็น กล้องอาจจะสั่นนิดนึงมันเป็นไม้ไม่ใช่ไม้กันสั่นครับไม้กันสั่นเคยซื้อซื้อมาแล้วพอแบตเตอรี่มันเสื่อมมันก็ใช้ไม่ได้เลยใช้ได้ไม่ถึงปีครับก็ใช้ดีครับ แต่พอแบตเตอรี่เสียไม่มีความเปลี่ยนก็ ใช้ไม่ได้อันนี้คือบริเวณรอบๆบริเวณ ตอนที่ผมจะเดินขึ้นแล้วนะครับ อันนั้นก็น่าจะเป็นระฆังสมัยเก่าครับเป็นแบบหินก็คือระฆังไว้ตีอะไรประมาณนั้นสมัยก่อนศูนย์รวมของคนไม่ได้อยู่ที่ห้างสรรพสินค้า หรือที่ท่องเที่ยวนะครับวัดคือศูนย์รวมของประชาชน ประชากรในสมัยก่อนมีอะไรความสำคัญอะไรการรวมตัวอะไรก็ต้องรวมตัวกันที่วัดประมาณนั้น เป็นจุดศูนย์กลางที่รวมตัวของคน เนี่ยครับเพราะฉะนั้นความสำคัญในการสร้าง สมัยก่อน ที่สร้างก็คือวัดครับ ภายในวัด เมื่อสักครู่อ่านมาลายล้อมอุโบสถหลังใหญ่นี้จะมีห้องเก้าห้องประมาณนั้น เจดีย์ที่เห็นข้างหลังนี้พระนารายณ์ มหาราช มาบูรณะขึ้นตามทีหลัง แล้วก็วัดนี้เห็นบอกว่า พระมหากษัตริย์ก็เคยมาบูรณะ ตามมาอีกทีนี้วัดนี้เกิดก่อนอยุธยาประมาณนั้นเขาว่า ก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าเมืองเก่าทุกจุดทุกที่จะมีวัดมหาธาตุทั้งหมด แม้กระทั่งจังหวัดพิจิตร พระเจ้าโคตบองซึ่งตีอาณาเขตมาถึงเมืองไทยสมัยนั้นก็ยังสร้างวัดมหาธาตุที่จังหวัดพิจิตรก็ยังมี ครับพอออกมาด้านข้างของวัดมหาธาตุ นะครับผมก็คงจะไม่เดินไม่ลงไปทุกจุดแต่น้องเขาบอกว่าเดินทะลุข้างหลังได้ผมก็จะไป อันนี้เดินด้านข้างมีปราสาทเจดีย์ แล้วก็มีห้องแบบนี้เก้าห้องเดี๋ยวดูแล้วจะเดินซีกออกมาซีกซ้าย ก็สถานที่ท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้ก็ไม่น่ากลัวไม่เงียบเหมือนเมื่อก่อนครับ นี่อยู่คนเดียวก็จริงแต่มันก็ไม่เงียบเป็นวัดใหญ่ ยัดวัดใหญ่มากถ้าสมัยนั้นน่าจะใหญ่มากด้วย เป็นวัดหลวง ของสมัยนั้น ก็คงมีบรรพบุรุษ สิ้นชีพวายชนไปหลายรุ่น ก็ที่เห็นนี่ก็เป็นเสาครับ ในส่วนข้างบนน่าจะเป็นพวกคานไม้สมัยก่อนนั้น กว่าจะสร้างขึ้นมาได้พวกไม้ก็น่าจะโดนไฟเผาครับณช่วงเวลาหนึ่งถ้าเมืองร้างขึ้นมาน่าจะมี ป่าไม้ขึ้นปกคลุมและดูบางครั้งก็น่าจะมีไฟ เผา ก็ไม่แต่เหลือไว้แต่ที่เป็นหินเป็นปูนที่ ไม่สามารถไหม้ได้ ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นหินสมัยก่อนที่นำมาใช้ครับ กว่าจะแบกหามกันมาได้ อิฐนี้ก็คือ มาหลังสมัยขอมนี่ถ้าจะอ่านไปประวัติศาสตร์นี่อิฐมอญแดงนี่สร้างขึ้นเป็นแล้วนะครับในสมัยสุโขทัย เดินออกมาทางซีกซ้ายครับ ก็อุโบสถหลังนั้นก็น่าจะจากสมัยสุโขทัยส่วน ประตูไม้ผมว่าน่าจะมาบูรณะขึ้นมาใหม่ เท่าที่ สันนิษฐานเอาเองนะครับ อันนี้ก็คืออุโบสถใหญ่ครับตามความเชื่อของคนไทยสมัยโบราณใต้ฐาน อุโบสถก็น่าจะมีของมีค่าของดีของคนสมัยนั้น ก็คงจะฝังไว้ตามคติความเชื่อของตัวเอง ว่าถ้าเอาของสิ่งนี้มาฝากไว้กับ สิ่งก่อสร้างที่มันเป็นมงคลก็จะพาตนเองขึ้นสวงสวรรค์อะไรประมาณนั้น ก็เป็นวัดใหญ่วัดใหญ่พอสมควรครับใหญ่มากด้วยถ้าไม่เข้ามาก็เสียดายมาก นี่คือวัดมหาธาตุ เนี่ยจุดนี้ครับที่บอกว่าพระนารายณ์ มาบูรณะขึ้นสมัยพระนารายณ์น่าจะเป็นองค์นี้ ครับ ก็ เป็นโบราณสถานของไทยสมัยอยุธยาครับ ก็ยังหลงเหลือร่องรอย ส่วนที่ ยังสวยงามน่าจะเป็นกลุ่มของกรมศิลปากรมา มาสร้างไว้ ที่เห็นรูเจาะรูนี่ตรงที่ผมยืนอยู่นี่ก็น่าจะเป็นรูไม้ นี่ครับเห็นเสาครับ ก็ตรงนี้ฮะก็น่าจะเป็นร่มเป็นอะไรออกมาหมด ถ้าถ้าตามที่ผมเดาเอานะครับ ผมเดินอ้อมออกมาด้านหลังนะครับของวัดมหาธาตุที่จังหวัดลพบุรี อันนี้ผมจะให้ดูสามร้อยหกสิบองศาค่อยๆไปช้าๆครับบริเวณภายในบริเวณวัด อันนี้ที่อ่านมาเมื่อสักครู่นี้ พระนารายณ์เป็นคนสร้างครับเจดีย์องค์นี้ สร้างคนละสมัยกัน เพราะว่าวัดนี้สร้างก่อนสมัยอยุธยาด้วยซ้ำไปก็คือสมัยสุโขทัย แสดงว่า ก็คงเป็นเมืองเก่ามาก่อนครับเพราะว่าเทียบกับพระปรางสามยอดน่าจะเป็น รุ่นไล่หลังกันมาดูจากสิ่งก่อสร้างที่เห็นข้างหน้านี่ครับ เป็นสมัยหินสมัยสมัยขอมครับ เนี่ยที่บอกว่าสร้างคนละสมัยเนี่ย สมัยสุโขทัยสมัย ชัยวรมันสร้างแน่พร้อมพร้อมกับอะไรนะ พระปรางสามยอดอะไรประมาณร่องรอยยังเหลือให้เห็นอยู่เลยครับ อันนี้ผมจะให้ดู รอบสามร้อยหกสิบ องศาในวัดมหาธาตุนะครับว่าเป็นยังไง ก็ดูไปช้าๆ อืมครับ มีทางด้านน่าจะเป็นทิศตะวันตก ตอนนี้ผมก็ลงทิศแล้วครับ นี่ฮะ ดู ภาพมุมสามร้อยหกสิบองศาภายในวัดมหาธาตุนี่ครับที่บอกว่าสร้างคนละสมัยตรงนี้เป็นหินทรายครับ ก้อนหินที่แบบสร้าง แบบเดียวกันกับพระปรางสามยอดแล้วก็ สมัยพระเจ้าชัยวรวรรณจะเป็นหินทรายก้อนใหญ่อย่างนี้ไม่รู้ว่าเขาขนมาจากไหนขนมายังไง ส่วนร่องรอยที่ยังเหลือพระพุทธรูปนะครับ ในลัทธิของพราหมณ์ฮินดูน่าจะประมาณนั้นก็ยังเหลือร่องรอยให้เห็นอยู่ ครับส่วนว่าหินแกรนิตและหินมอญที่ ทำขึ้นมาใหม่ น่าจะจากสมัยสุโขทัยอยุธยาทำเป็นแล้วครับ ตามความเชื่อการสร้างวัดโบราณนี่ครับนะภายในเขตสังฆาวาสจะมีกำแพงเนี่ยภายในวัดเป็นชั้นในครับ ส่วนชั้นนอกนี่ก็จะต่างหากครับ ก็ถ้าผมจะปีนอย่างนี้ก็น่าเกลียด ผมก็คงจะไม่ปีนผมก็จะเดินกลับไปที่ประตูเพื่อออกประตูด้านซ้ายทางด้านโน้นครับแล้วก็จะดู สิ่งก่อสร้างที่ดูเหมือนใหม่อยู่หลังหนึ่งก็คือตัวนี้คืออะไร ก็นี่ก็ภายในเวทบริเวณวัดมหาธาตุจังหวัดลพบุรีทั้งหมด นี่ครับ สำหรับประตูไม้นี้ ถึงไม่พร้อมสมัยอยุธยาก็มีการบูรณะน่าจะสมัย ของกรุงเทพกรุงธนมานี่ครับก็ดูกระแจพอสมควร ก็ จุดไหนใช้งานยังไงผมก็ไม่รู้ครับ เพราะว่า วัด หรือสิ่งก่อสร้างพวกนี้ น่าจะเป็นของใหญ่ของล้ำค่าของคนในสมัยนั้นเป็นจุดศูนย์กลางจุดรวมตัวของคนในสมัยนั้น ถ้าอย่างให้เดาอย่าง อย่างเงี้ยน่าจะเป็นที่ไว้พระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ย ประมาณ ตามความเชื่อ อันนี้ก็คือวัดมหาธาตุจังหวัดลพบุรี เนี่ยครับที่ผมบอกว่าในเขตสังฆาวาสชั้นในก็จะมีกำแพงกำแพงกำแพงก็มีประตูนี้ มีประตูสี่ด้านสำหรับให้เดินเข้านะฮะ พอจะเดินออกมาด้านนอกเขตสังฆาวาส ก็ในวัดนั่นแหละครับแต่ก็จะเป็นชั้นนอกชั้นกลางอะไรก็ว่ากันไป ก็ ไม่ต้องให้เดาครับ ภายในบริเวณสถานที่แห่งนี้ในสมัยเก่า ต้องมีบ้านเรือนประชาชนขึ้นมา อยู่เต็มหมดแต่สิ่งก่อสร้างพวกนั้นมันไม่ใช่อิฐหินดินทรายครับเวลามีเกิดไฟป่าไฟไหม้มาในช่วงยุคหนึ่งที่มีการล้มล้างอาจจะหนีสงครามหรืออาจจะเป็นเพราะโรคระบาด ที่พวกนี้ก็จะเป็นที่ล้างเปล่ามาอยู่ยุคสมัยหนึ่งก่อนที่จะมาค้นพบอีกทีหลัง ก็โดนไฟป่าเหมาเผาไม่ทำลายหรือไม่ก็การสงครามแล้วก็เผาเมืองกัน น่าน่าจะเป็นประมาณนั้น ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนี่ก็คือ วัดมหาธาตุ จังหวัดลพบุรีครับผมก็เพิ่งทราบ เหมือนกันว่าที่ลพบุรีก็มีวัดมหาธาตุอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟจังหวัดลพบุรีครับ